สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky9TV นะครับ มีเกมมือถือมาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับ มีเกมใหม่นะ ชื่อเกม Shadow Adventure นั่นเองนะครับ เพิ่งจะเปิดให้ดาวน์โหลดเมื่อเร็วๆนี้เองนะครับ เรามาดูบรรยากาศในเกมกันเลยนะครับ เกมจะเป็นภาษาไทยแล้วก็เป็นแนวตั้งด้วยนะครับ เกมก็จะมีระบบออโต้นะครับ วิ่ง ตะลุยด่านไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เก็บสะสม skill แล้วก็ทรัพยากรต่างๆ เพื่อเอามาอัปเกรด ตัวละครนะครับ แล้วก็พวก skill ต้องเลือกดูดีๆนะครับ เพราะว่ามันจะมีผลต่อการต่อสู้ในแต่ละด่านนั่นเองนะครับ เรามาดูบรรยากาศในเกมกันเลยนั่นเองนะครับไป นี่ครับเริ่มต้นมาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มีขายของมานิดหน่อยนะฮะ ก็ กดออกไปเลยนะ มา บุกเลยนะครับ กดหน้าถัดไปนะ quest ต่างๆด้านล่างนะครับ มันจะสุ่มมาให้เรานะครับ เราก็ต้อง วัดดวงเอานะครับว่ามันจะ เจออะไรนะครับ จะได้ เหรียญจะได้อะไรเท่าไหร่ยังไงนะครับ มันก็จะสุ่มมาแบบนี้เรื่อยๆ กดถัดไปเรื่อยๆเนี่ยครับ เห็นไหมพลังโจมตีลดนะครับ คุณถูกแมลงแปลกนะฮะกัดตอนกลางคืนเนี่ยเห็นไหมคุณโชคร้ายประมาณนี้นะครับ เริ่มต้นมันก็จะมีเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับ มาเป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆในการต่อสู้ในแต่ละด่านนั่นเองครับนี่ ศัตรูอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับเริ่มต่อสู้เลยนะครับ เห็นไหมพลังโจมตีเราลดน้อยลงนะครับ แต่มันก็ยังไหวอยู่นะครับแรกๆนะครับนี่ แล้วก็จะมีหลังจาก กำจัดนะครับศัตรู แล้วมันก็จะมีมินิเกมให้เราสุ่มนะครับ เพื่อที่จะได้เหรียญเหล่านี้นะครับ มาทำการ นี่ ไว้ใช้ในเกมนั่นเองนะครับ โอ้ได้มา 62 นะครับ โอเค ไปต่อเลยนี่ครับ skill มันขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นพลังโจมตี 2 เท่านะครับ อันที่ 2 คือ Counter Master นะฮะก็อัตราการตอบโต้ อัตราการดูดเลือดจะเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ อันที่สุดท้ายก็คือโจมตีเมื่อมีโอกาสจะหดตัวศัตรูนะ โจมตี มีโอกาสที่จะหดตัวศัตรูอันนี้แปลงงอยู่เหมือนกัน <laughs> โจมตี จังหวะแบบประมาณแบบว่า ปิดชีพอะประมาณนี้นะโอเคเราก็เลือกเอานะครับว่าตัวไหนมันจะส่งผลทำให้ เราสะดวกในการเดินทางหรือต่อสู้ในด่านต่างๆเราก็ลองเลือกดูนะครับ ผมเอาอันนี้ก่อนแล้วกันนะ นี่ครับแล้วก็เราก็ระหว่างวิ่งนี่ครับเราก็ต้องเสี่ยงดวงเอานะครับว่าเราจะเจอ อะไรโดนลดอะไรโดนเพิ่มนะครับเห็นไหมตัวนี้ก็โดนลดพลังชีวิตไป 7% นะครับเนื่องด้วยที่ว่า คืออะไรเครื่องล่าง ต้องสาบ คุณสัมผัส เครือ ล่างต้องสาบเหรอโดยไม่ตั้งใจเนี่ยประมาณนี้นะครับมันก็สุ่มมานะครับแล้วก็ต้องวัดดวงเอาแล้วก็มีมินิเกมปั่น ตัวนี้ด้วยนะครับนี่ ปั่นเลยเพื่อจะสุ่ม ว่าเราจะได้อะไรนะครับนี่พลังชีวิตเพิ่มมา 10% นะครับถือว่าดีเลยนะครับโอเคถัดไปเลย นี่เห็นไหมพลังเพิ่มมา 7% นะครับ สัตว์ประหลาดที่อ่อนแอขวางหน้าคุณอยู่หาจัดการเลยนะครับนี่ เลือดตอนนี้300กว่ายังสบายสบายครับนี่ครับ นี่ครับ แตกไปนะฮะแล้วก็เล่นมินิเกมเลย แล้วก็เลือกเอานะครับให้มันคูณเท่าไหร่ยังไงนะครับ คูณ5คูณ6อะไรก็ว่าไปนะครับ โอ้ยได้หน่อยเดียวเอง <laughs> นะครับ โอเคไปต่อเลยเนี่ยทักษะมานะครับดูดีๆนะ สิ่งที่สำคัญนอกจากการโจมตีนะฮะ คือเลือดนะครับเลือดแล้วก็การลด damage ของศัตรูอะไรพวกนี้นะครับเราต้องเลือกดีๆนะไม่งั้นแล้ว ก็อะไรนะ แพ้นะครับเมื่อเจอบอสตัวใหญ่ๆ คุณสามารถรับทั้งหมดได้โดยการดูวิดีโอก็ได้นะแต่ว่าผมจะเล่นเป็นตัวอย่างดูเพราะถ้าเกิดผมดูวิดีโอมันจะช้าไงนะครับ ลดความเสียหายนะครับลองตัวนี้แล้วกันนะครับไป นี่ไงโดนพลังชีวิตลดไป 7% อีกนะครับ พลังชีวิตสุ่มมาได้บวก 7% คืนมาอีกนะครับนี่ อ้าวลด SP ไปอีกมา ข้างหน้าเจออะไรครับลุยต่อครับ นี่ครับยังสบายสบายครับตัวแรกๆอ่ะ ไม่ครับเรียบร้อยนะครับ เข้าร่วมเลยนะครับ เดี๋ยวนะผมขอกดดูการตั้งค่าก่อนนะ ทักษะพวกนี้ สุขภาพ เรายังอัพไม่ได้ตัวละครเราอัพได้ไหมนะ ถ้าจะไปอัพตัวละครตอนนี้ได้ไหมไม่ได้ต้องรอให้ เจ๊งกระบงก่อนนะครับอ่ะ กดสุ่ม minimap เอ้ยไม่ใช่มินิเกมก่อน เทไปเลย นี่ได้คูณ7นี่38เหรียญเองได้น้อยจังเลยแฮะ อ่ะ การ ตอบโต้ที่ได้รับการปรับปรุงตอบโต้ความเสียหายเพิ่มขึ้นการโจมตีพื้นฐานอัตรา combo เพิ่มขึ้นเมื่อ HP ลด 30% นะครับการ turn พื้น HP 10% ตัวนี้สำคัญอยู่นะครับ HP นะ HP นี่สำคัญนะ เอาละครับพักผ่อนได้มาอีก 60% นะครับ นี่เลือดเราขึ้นมาเป็น595นะครับ ก็ดูดีอยู่ช่วงนี้นะ แต่ว่าช่วงต่อไปนี่ไงโดนลดอีกแล้วพลังโจมตีโดนลดไป 5% นะครับ เนื่องด้วยเหตุผลก็อ่านดูแล้วกันนะครับ มา ลุยกันต่อนี่ครับเราสามารถกดความเร็วได้นะคูณ2โอ้มันต้องซื้อนี่หว่าไม่เป็นไร ซื้อก็ไม่ซื้อแล้วนะโอเคนี่ไงฟันไปนะครับนะ สุ่มเอาเหรียญก่อนนะครับ โอ้คูณเท่าไหร่เนี่ย เทหมดเลยหน้าตัก นี่โอ้โหได้อย่างเยอะนะครับ100กว่า เอาละ trigger 1สลักเกลียวต่อ turn หมุนเหรอหมุนบอสนะครับ ขว้างมีด1ครั้งทุกๆ2 turn นะมีดสั้นนะโจมตีปกติเป็นน้ำแข็ง มีโอกาสเล็กน้อยที่จะแช่แข็งศัตรู เอาอะไรดีนะ ช่วงนี้มันก็ไม่มีอะไรเลยอ่ะตอนนี้นะกันน้ำแข็งนะ ไปครับ เจ้าหมีอ้วนนะครับนี่เจอน้ำแข็งไปหน่อยนึงนะครับอ้าวเฮ้ยใช้ได้แฮะ รู้สึกว่าการโจมตีมีพลังเพิ่มขึ้นครับ เราไม่โดนสักดอกเลยนะเมื่อกี้ครับ คูณ10คูณ11นะ ผมเอาคูณ11ไปเลย นี่โอ้โห เพียบเลยเหรียญดอกนี้เยอะจัด เอาละ HP นะครับเมื่อ HP ลดลง 30% นะเนี่ย HP นี่สำคัญผมว่า HP สำคัญนะครับความเสียหายของทักษะโกรธ 100% บวก 100% นะครับ แต่ละครั้งที่ใช้ทักษะโกรธ 25% ลบ 25% โจมตีศัตรูมีโอกาสตายHP ผมเอา HP แล้วกันนะครับผมเน้น HP เลยนะเพราะผมรู้ว่า HP นี่มันสำคัญมาก ในการเดินทางนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ผู้เล่นนะครับว่าจะเลือก skill อะไรนะครับ นะ Big Boss มาแล้วครับตัวนี้เรายังผ่านได้สบายอยู่ครับ อุ้ยฟันหนักเหมือนกันนะโอ้โห ลดไปทีละเกือบ100เหมือนกัน อู้ โอ้โหเหลือน้อยนี่ยิ่งลำบากโอ้ยเขาเบิ้ล2ด้วย อุ้ย โอเคครับโอ้โหเหลือ300นะครับ กดเปิดขุมทรัพย์ซินะครับขออะไรที่ดีๆหน่อยเกี่ยวกับพลังเลือดอะไรก็ดีนะครับ โจมตีด้วยไฟ ความเชี่ยวชาญด้านคลิกอะไรเนี่ยโจมตี2เท่า เอา2เท่าของดาบแล้วกันนะครับไม่มี HP ให้เลยฮะ มีพักผ่อนไหมอ่ะ มาขอปั่นชีวิตเพิ่มสัก 30% ก็ยังดีนะ HP 30% ขอหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โบได้แค่ 10% ครับพลังชีวิตได้ 10% นะ444ลุยต่อครับได้มาอีก 7% โอ้ย HP โดนลด 15% ครับ เจอสัตว์ประหลาดกรงเล็บอะไรเขาไม่รู้นะโชคร้ายนะมา ลุยกันต่อเลยครับมาทีนี้2ตัวแล้วนะ เอ้ย น้ำแข็งนี่ โอเคนะครับ ถัดไปครับ เริ่มการต่อสู้ เลือดเราเหลือ 300 เองอะ่ะ เจอบอสใหญ่นี่น่าจะไม่ไหวนะครับ อุ้ย เอาละ ขอเหรียญเยอะๆหน่อยนะครับ คูณ 8 เหรอ เอาโอ้โห ไม่ถึง 8 อีกหมดเหรียญหมดก่อน <laughs> โอเคนะครับ อ่ะ ฉลับ 1 เด้งนะครับ damage นะครับ แล้วก็ความเสียหายจากการโจมตีเพิ่มขึ้น แล้วก็ความเสียหายจากทักษะลดลง อัตรา combo เพิ่มขึ้น พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ระหว่างเอาอะไรดีนะ เด้ง 1 ฉลับ damage ก็ดีนะ damage damage เราโดน damage น้อยก็น่าจะดีกว่านะ ขอพลังชีวิตเพิ่มหน่อย โอ้200 กว่าเองนะครับ อ่ะ โอ้เนี่ยขนาดลูกสมุนยังเป็นพันเลยนะครับอุ้ย โคมเขาให้ โอ้โห เหลือ100 กว่านะครับ นี่ไง damage เรา อุ้ย เราได้พลังชีวิตเพิ่มครับ จาก skill ครับ เมื่อไหร่จะเจอบอสนี่ นี่ไง โอ้โห ตัวนี้หนักเนี่ย ก่อนเจอบอสตัวนี้แล้วมันกินพลังเราเยอะมากเลยครับ ตุ้ม เอาละ200ครับ ขอดูซิว่าเราจะได้ อันนี้เยอะแค่ไหน เอาเด้งกลับมาอีก โอเค โอ้ถือว่าใช้ได้ครับ นี่ครับ ได้เหรียญเยอะเลย ขอพลัง HP เพิ่มหน่อย อ้าว HP สำคัญ HP สำคัญนะครับ การโจมตีมีโอกาสที่จะพิษศัตรู ขอกู้คืน HP แล้วกันนะครับ ผม HP เนี่ยสำคัญที่สุดเลย ก็อันอย่างอื่นก็สำคัญนะ แต่ว่าเราต้องดูว่าเรากำลังขาดแคลนอะไรนะครับ โอ้ย ไหวไหมเนี่ย นี่ไง HP เราเด้งกลับจาก skill ครับ นี่ครับ โอ้ยิ่งโดนตียิ่ง HP กลับ อุ้ยถ้าเจอบอสนะ น่าจะดีกว่านี้นะครับ เอาเด้งกลับขึ้นมาลุ้นอีกรอบนึงนะครับ นี่ โอเค 50 กว่านะครับ เอาละ HP เราเพิ่ม พลังโจมตี แล้วก็ป้องกัน แล้วก็ HP เพิ่มนะครับ ทักษะ อันนี้ความเสียหายเพิ่มลดลง ความเสียหาย เอาตัวนี้ HP กับพลังต่างๆเพิ่มครับ นี่มา เจอบอสหรือยัง มาพักผ่อนได้พลังด้วย โอเคนะครับ โอ้ย 800 มีสิทธิ์ครับ มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ นี่ไงบอสมา โอ้ย 4,000 กว่ากับ 800 ครับ ดูครับ จะไหวไหม damage เขาก็หนักเหมือนกัน นี่ครับ โอ้โหเอาดิเอาดิ เอาดิเอ้ย500 300โอ้ยโอ้ยจับตี จับตีเร็วๆเข้าเอ้ย นี่ครับ200เอาดิ เอาครับสูสีสูสีพลัง HP เราเพิ่ม HP เพิ่มจากการ โดนตีนี่ครับเราเลือกของมาถูกครับนี่ครับชนะนะครับโอ้โห ประมาณนี้ครับ โอ้ถ้าเลือกของมาผิดเนี่ย เจ๊งกระบงแน่นอนครับ เนี่ยครับเราต้องเลือก skill พวกนี้ให้มันดีที่สุดนะครับชีวิตพิเศษคืนชีพอีกครั้งนี่ครับถ้าตายคืนชีพอีกครั้งนี้ เลือกเอาแล้วกันเอ้าพลังชีวิตลด 7% นะครับ ปั่นหน่อยแล้วกันนะ ปื๊ด ประมาณนี้นะครับเราก็วิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็เลือก ของเลือก skill ให้มัน มีประโยชน์ที่สุดในการเดินทางนะครับนี่นะครับ แล้วก็มันสามารถไปอัปเดต อัพพวกนี้ได้นะเนี่ยแต่ว่ามันต้องเหมือนมันต้องรอจนกว่าเราจะแพ้มั้งนะครับมันถึงจะให้เรา อัพครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ ไง นี่ครับเรียบร้อยนะครับ มาเลยโอ้ เจอบอสอีกหรือเปล่านี่ turn 3แล้วนะ ทุ่ม ตีนะพ่นเหรอนี่ไงเจอน้ำแข็งเข้าไปด้วยนะครับ มาขอ ปั่นสวยๆหน่อยสิ โอเค skill นะครับ เมื่อฮิตถึง4 trigger 2สลับเกลียวเมื่อต่อสู้เริ่มต้นไร่3สายฟ้า น้ำแข็งเพิ่มความเสียหายให้ศัตรูที่ได้รับ เพิ่มความเสียหายหน่อยแล้วกันนะครับ ไป พักผ่อนเพื่อรับ HP เพิ่ม 60% นะครับเอาละ900 กว่านะโอ้ย โดนลด HP ตลอดเลยครับ ระหว่างทางอ่ะมันเจออะไรแปลกๆโอ้ 2,000 นะ ขนาดลูกสมุนนะเนี่ยเลือดมันยัง โหดขึ้นเรื่อยๆครับ มี turn 4แล้วนะ โอ้โห แต่ดีที่ damage เขาน้อยกว่านะครับเรา damage เยอะหน่อย นี่ เขาหลัก10เราหลักร้อยนะครับนี่ครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ใครที่สนใจก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะ ผมขอให้มันเด้งกลับมาอีกรอบเดี๋ยวก่อนนี่นะครับ โอ้ได้เยอะเลยนะครับ เข้าท่านะครับ การโจมตีพื้นฐานความโกรธ นี่ลดน้อยนะครับ โจมตีเพิ่ม HP ต่ำลง เอฟเฟกต์ กระตุ้นด้วยการชม trigger 2ครั้ง ฟื้นฟู ตัวนี้แล้วกันนะครับ พยายามอย่าให้ HP ไอ้นี่เว้ย อย่าให้ไปเลือก HP ตกอ่ะ มันจะ เจ๊งกระบงง่ายนะครับ สำหรับผมนะ โอเค หมุนอีกครั้งเหรอ ไม่เอา ไม่เอาได้ไหม กดกลับ โอเค ถัดไปครับ เฮ้ย 2,000 เลยเหรอ นี่ไง เฮ้ย HP เราเหลือน้อยจังอ่ะ 400 เองเหรอ อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห จะถึงดวงดาวไหมเนี่ย นี่ไง นี่ไง โอ้ สบายครับ ถ้าเราได้ skill ที่แบบว่า ย้อนกลับ HP ได้อะนะครับ มา ขอ เอาเยอะๆหน่อย นี่คูณ10ไป ก็โอเคอยู่นะ เอาละ HP เรา การหลบหลีกเพิ่มขึ้นนะครับ หอกแสงโกรธเรียกหอกแสงโกรธทักษะความโกรธทักษะความโกรธจะเกิดพลัง ชีพดาบ พลังชีดาบอะไรสักอย่าง ความเร็วในการหลบ1ครั้งเอาอะไรดีนะครับ ใช้เหรียญในการ refresh skill ได้ด้วยนะครับ เอานี้แล้วกันนะครับของฟรีนะ ไป เฮ้ย พลังชีวิตเพิ่มนะครับ เราโชคดีนะ เมื่อกี้ระหว่างเดินทาง อุ้ย เอาแล้วครับ เป็นพันเลยครับ โอ้ย ลด 7% ขอปั่นโชคหมันหมานหน่อย หมันหมานหน่อยอะไร นี่ครับ โอ้ย ได้แค่ 10% เองพลังชีวิตนะครับ โอ้ย โดนลดไป 15 นะครับ มา บอส นะครับ นี่ โอ้โห 7,000 ครับ น่าจะไม่รอดครับ เรารอบนี้ เฮ้ย แต่โชคดีนะครับ มันมีไอ้นี่ครับ มีไหม โอ้ย แต่ damage เขาน้อย นี่ครับ โอ้ แต่เลือดมันต่างกันเยอะจัดเลยนะครับ ถึงเขาไม่ถึง100แต่เราก็ เขาเยอะเกินน่ะนะฮะ พลังโจมตีเราก็น้อยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราอาจจะได้เห็น ความพ่ายแพ้แล้วก็ออกไปอัปเกรด เฮ้ย แต่ว่าได้ skill การดูดเลือดวะ นี่ครับ เอาดี เอาดี ได้ลุ้นอยู่นะ ฟันเข้าไป โอ้ตีไม่เข้าด้วยนะครับ ตีเราไม่เข้าด้วยนะเข้าอยู่แต่ว่าเลือดเราไม่ลดครับนี่ครับ เอาแล้วครับได้ลุ้นนะฮะ 3,000 เฮ้ย skill หมดว่า skill หมด ไม่ skill หมด โต้กลับ ไม่ครับเราได้เบิ้ล4 combo เอาแล้วฮะ 2,000 เฮ้ยได้ลุ้นนะ นี่ครับ อึ๊บ ยังไง เบิ้ล3เหลือ300ต่อ 1,600เอ้ย200อะไรวะเนี่ย เอ้ยเหลือ 1,000 เฮ้ยนี่หุย เอาดิเอาดิเอาดิ100กว่ากับ400จ้า67ไม่นะ เบิ้ล2เรียบร้อยครับแพ้แบบเฮ้ยฟื้นคืนชีพ1ครั้งครับโอ้โหเราสบายโอ้เราเลือกมาดี เนี่ยฮะเราเลือกไอ้นี่มาเว้ย เราได้ฟื้นคืนชีพ1ครั้งครับ โอ้กลับมาได้ครับแล้วก็ชนะบอสไปครับโอ้โหเรื่องนะ ประมาณนี้เลยครับ โอ้โหนี่ครับแล้วก็จะมีการเปิด อะไรมา ฟรีนะครับสายฟรีก็รับไปนะครับ โอเคนะตัวนี้มี พรสวรรค์ ฟรีไปนะครับ กดกลับไปก่อนนะสามารถเนี่ยฮะอัปเกรดได้นะครับนี่นะ คุณมีเหรียญเท่าไหร่คุณก็มาอัปเกรดได้เลยนะครับ พลังการป้องกันนะครับ นี่นะครับ เลือดพวกนี้นะแม็กเต็มแล้วแล้วก็กดการป้องกันด้วยเนี่ยอัพไปนะครับ นี่ครับเต็มแล้วนี่ครับแบบฝึกหัดที่2นะครับ มีเท่าไหร่ก็อัพไปเลยนะ480อัพไปพร้อมๆกัน หมดแล้วนะครับโอเคประมาณนี้นะร้านค้าก็สามารถเลือกซื้อ นู่นนี่นั่นได้นะครับทรัพยากรของฟรีก็ไปรับกันนะ โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผมก็ว่ามัน เล่นไปเล่นมามันก็สนุกอยู่นะ ก็เลือกของดีๆแล้วก็ไปได้ไกลนะครับแล้วก็มาอัปเกรดตัวละครให้ดีๆนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับมีเกมดีๆจะเอามาแนะนำกันอีกครั้งนะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับสวัสดีครับผม